ล่างมาครบ ชน6สูตร พิเศษ เป็นชุดพิเศษนะครับ งวด16 มีนา67เอาชุดนี้ไปจับ คู่ แล้วก็เอาแต้มมาดึงนะครับ แต้มให้ไปแล้ว ชนให้แล้ว เหลือน้อยตัว แล้วก็เอาชุดพิเศษนี่ หรือจะเอามาครบชุดเก่า ที่โพสต์ไปแล้ว แต่อาจารย์แนะนำชุดพิเศษ นะครับ ใครจะเชื่อ ก็เชื่อนะครับไม่เชื่อไม่เป็นไร อาจารย์ชี้แนวทางนิดหน่อย เยอะเยอะด้วยสิไม่ใช่นิดหน่อยละ เพราะว่า วิเคราะห์ สร้างอยู่ทั้งวัน หลายวัน สำหรับคนที่อยากจะซื้อรางวัลที่หนึ่งอยากจะมีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่ง สมัครรายปีได้เลยครับ ไม่ต้องโอเอลังเลใจ สมัครที่ไลน์ ID เศรษฐีพันล้าน111รายปีนะครับ ส่วนใครที่จะสมัครรายเดือนก็สมัครใต้คลิปวิดีโอ ถ้าสมัครไม่ผ่านก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ มีทางแก้ โอเค บางคนสอบถามมาแล้วแนะนำไปแล้วก็เงียบ เขาไม่เป็นไรครับ ให้โอกาสแล้ว โอเคมาพบกับ มาครบร่างสูตรพิเศษ คือมันมาจากสูตรมาครบ7ตัว ชนกัน เหลือน้อยตัว นี่คือสูตรที่1สูตรที่2ดูให้ดีนะครับ สูตรที่3สูตรที่4สูตรที่5สูตรที่6โอเค ชนกันเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาก็ได้เด่นตามนี้ งวดที่1 3กับ9ออก9 9งวดที่2 1กับ7ออก7 1งวดที่3 5กับ6ออก6 5งวดที่4ชน9ออก9 9งวดที่5ชน0 8 9ออก0 9งวดที่6ชน0 3 1ออก3 0งวดที่7ชน1 3 6ออก1 6งวดที่8ชน2 6 5ออก6 2งวดที่9ชน1ออก1 1งวดที่10ชน6 7ออก6 7งวดที่11ชน1 7 8 9ชน9 1งวดที่12ชน4ชน6งวดที่13ชน4ชน6ออก6 6งวดที่14ชน4ชน5ออก4 4งวดที่15ชน0 3 6ออก6 3งวดที่16ชน1 4 6ออก1 4งวดที่17ชน1 3 9ออก9 1งวดที่18ชน5 8 3ออก8 5งวดที่19ชน6 8 9ออก8 9งวดที่20ชน1 3 5 6ชนออก6 1 วันที่21ชน0 9 2 1 6 0 9วันที่22ชน3 4 6 4 3งวดที่23ชน7 8 9 6 6 7 9วันที่24ชน4 3 5 7 0 1โอเคนะครับ นี่คือมาครบล่างชุดพิเศษ มอบให้สำหรับทุกคน 4 3 5 7 0 1 จับ กลับไปกลับมาแล้วก็เอาแต้มมาดึงนะครับ แต้มก็โพสต์สรุป ให้แล้ว ครบล่าง 10 ไลค์ ครบล่าง 1 ถึง 6 ติดตาม ไม่ใช่ แต้มล่าง นี่อะไรนะ ครบล่าง 1 ถึง 6 10โอเค โอเคครับ สู้ไปด้วยกัน อย่าเอาตีนมาขัดแข้งขัดขากันเลย สาธุว่ะ 0 1 2 4 0 1 4 1 4 โอเค ครับสำหรับท่านที่จะสมัครรายปีครับ แอดไลน์ ID เศรษฐีพันล้าน111สมัครรายปีนะครับจะได้ รางวัลที่1 6ตัวเลขท้าย3ตัว เลขท้ายรางวัลที่1 2ตัวและเลข ท้าย2ตัวล่างนะครับได้ครบ ไปซื้อสลากกินแบ่งที่แอปเป๋าตังนะครับ แอปถูกกฎหมายซื้อสลากกินแบ่ง ถูกกฎหมาย สนับสนุน สลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยราคา80 บาทนะครับ ได้เลยครับมีโอกาสซื้อมีโอกาสสัมผัสรางวัลที่1ได้แล้วครับเพราะเราสามารถที่จะจิ้ม เลือกเลขที่ต้องการได้ โอเคครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ ตอนนี้ยังสมัครได้ครับ รายเดือนก็สมัครใต้คลิปวิดีโอนะครับ สมัครไม่ผ่านก็แอดไลน์ถามปรึกษาได้ครับ